ปิดกล้องกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ Yah Leum Chan ละครสุดเข้มข้นที่แฟนๆนับวันรอดู โดยเมื่อคืนนี้ผู้จัดดาหทัยรัตน์กับป้าเจ๋ายุทธนาผู้กำกับ ได้นัดรวมพลเหล่านักแสดงทั้งพระนางติ๊กเจษฎาพรแอนทองประสมศิริต้า บอยพิษณุพี่ปุ๊มนตรี พร้อมทั้งทีมงานมาปาร์ตี้ส่งท้ายกันอย่างอบอุ่น และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ 3 เด็กน้อย ขวัญใจกองถ่ายน้องอันดาและ2แฝดเฮเดนกับโจชัว ที่เป็นที่รักของพี่ๆสุดๆ งานนี้เลยต้องเวียนแชะรูปคู่กับพี่ๆเก็บเป็นที่ระลึกก่อนลาจากกันให้หนำใจ โดยเฉพาะพี่ติ๊กเจดที่ขอนับญาติแปลงร่างเป็นพี่คนโตของสองแฝดซะเลย แถมงานนี้เด็กๆยังได้จัดโชว์เด็ดมา entertain ให้พี่ๆได้ happy กันด้วย น้องอันดารับหน้าที่เป็นนักร้อง ส่วนหนุ่มๆฝาแฝดก็ขอเป็นแดนเซอร์ โชว์ลีลาเท้าไฟซะจนเหล่าผู้ใหญ่ทั้งยิ้มแก้มปริกับความน่ารัก เลยตบรางวัลให้โชว์ชุดนี้กันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ
อย่าลืมดูเฮเดนโจชัวกับ สงัดด้วยครับ อย่าลืมดูละคร ช่อง3ด้วยนะครับท่านผู้ชม Yah Leumฉัน
รู้สึกผูกพันอยากทำงานด้วยกันต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าในส่วนของแอนกับลิต้าก็ไม่ได้เจอกันเยอะมากเนาะยังไม่จุใจ อยากแบบฟุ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 บใส่กันอีกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ของไอต้าจะกิจกรรมเยอะนิดนึงมีไปเล่นเต้นรำแทงโก้กับพี่ก้องนะคะ แล้วก็มีไปปั้นหม้อกับพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปต่างประเทศด้วยกันก็รู้สึกสนุกมากแล้วประทับใจมากทุกฉากสวยงามมาก ๆ เลยค่ะ
รับรองค่ะว่าสนุกสมกับที่ทุกคนอยากดูกันนะคะ
ครับกับละครเรื่อง Yah Leum Chan ครับฝากด้วยนะครับ